7 นาที
อุบลได้แต้ม 4-1
เอาถ่ายแล้วเอากี้ไปตั้งไว้ละ สวด ไหลไปไหลไปสวย
บุรีรัมย์ได้แต้ม
เออถ่าย
รอเลยป่ะรอเลยป่ะ
ทำดิ
ธนาถ่ายวิดีโอด้วย
เราต้องนั่งอยู่อย่างนี้ดิ
นี่เอาโต๊ะเก้าอี้นี่ไปวางไว้ถ่ายเลย
เอาเก้าอี้ไปวางที่ผมถ่ายไม่เป็นเนี่ย
วางให้เพื่อนเป็น8-1เพื่อน
เอาพี่ไปถ่าย
เอานี่นี่นะ
บอกไม่กี่ไม่กี่
ไมกี้เอา
1-5
ได้ไหม
บุรีรัมย์ได้แต้ม
อย่าตีอย่าตีเลย เตะเพลงเลยนะ
ขนาดขา
1-6
สวย
บุรีรัมย์ได้แต้ม
เนี่ย
มาน้องมา
มันตีอย่างเดียวตัวทรงตัว
สามนะสามนะสามนะสามแน่นอน
เขาแม่งเลยตีเลยตัวเองตัวทรงตัว
เตะลูกต่ำเลยลูกเลือดเลือดเลือดบล็อกง่าย
มีค้างไหมมีค้าง
มีค้างเตะด้วย
เป็นยังไงเบิ่งเนี่ย อยากเข้ากล้องหน่อยดิ
1-7
เอาอีกเม็ดอีกเม็ด โดนโดนสูงตัว
บุรีรัมย์ได้แต้ม
เตะบนหัวไว้บล็อกตัวเล็กเดียว
ไอ้ทีมเราทีมอ่อนน้องใหม่ไง
ตั้ม
เองเนี่ย
ไปอีกหนึ่งเกมไว้หนึ่งเกม
พูดเลยเราไม่พูดเลย จะได้ไปคน
ไปเราไม่มีประโยชน์
นี่เราไม่มีประโยชน์เลย
เป็นการเป็นคนไม่มีประโยชน์แล้ว
อุบลได้แต้ม
ลงเป็ดเร็วนะ
นี่มัดทำไมมัดทำไม
พี่อย่าเนี่ยมีบุญคุณกับผมมาก
สี่โลขนาดไหนวะ
ผมอยากก่อไป
ลองมาสไตล์เมย์ไง
8-2
ผมสไตล์ตัวเสือไง
พี่กลางเลย
เลยจัดไปยัง
ได้หมดได้หมดแล้ว
เร็ว
ยอด
อุบลได้แต้ม
ไม่ไม่ไม่ได้จังหวะสองเอาไหมเอาไหม อย่างอื่นดีหมดเหลือแต่จังหวะสอง
รับไม่ได้บ่ พี่ลูกเมย์รับได้ดีเลย
8-3
เยอะได้เยอะว่า
อุบลได้แต้ม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ลูกนี้เราน่าจะปิดไว้เนาะ
นักตะกร้อสามคนเลยเสื้อพร้อม
ใช่ทีมเดียวกันด้วย
เสื้อมันใช่
ทีมเดียวกันด้วย
4-8
ตอนนั้นก็โคราชเลย
ลุง เละ โอ้ตามแขนตามแขน
บุรีรัมย์ได้แต้ม
อย่างนี้เลยเตะไหลเลยสวย
เราเชื่อเลขอยู่บ้า
มือท้องมาไหนยังยกมือ
ว่าแล้วแต่พักผ่อนน้อยมันตรงนี้เลยจุดนี้
เอากลมเขาไง
พร้อมครับ
เขาก็ขวด เราก็เป้า ต้องทำมึงทำไงเป้า ไปไปไป รับ
4-9
เปิดเอาเปิดเอาเปิดเตะ ได้ได้ได้ไหลไหลไหลเยี่ยม
ดี บุรีรัมย์ได้แต้ม
ถอยได้
ได้ได้
โยกออกได้
ทีมอุบลขอเวลานอก
จังหวะสองอ่ะเดี๋ยวแต่จังหวะสองเท่านั้นนะหมดหมดแล้ว
หยุดยังไง
ไว้อย่างนั้นแหละถ่ายทางนู้นเลย
กดที่เก่าไง กดที่เก่า
ถ่ายทางนู้นถ่ายทางนู้นถ่ายวางแผนถ่ายวางแผนอ๋อใครจะไปถ่าย
ถ่ายวางแผนด้วยวะ ไปถ่ายใกล้ๆเลย
เขาบอกให้ไปอีกแหละไปสองคนเหรอ แม็กกี้เอ้าแม็กกี้
ขอบไหมฮะขอบ
แม็กกี้ไป
แม็กกี้
เนี่ยไปยืนถ่ายตรงคอบอ่ะ
ไปแอบถ่ายข้างๆนะ
ไป
เนี่ยเก็บภาพเก็บภาพ เก็บภาพผู้สาว
เฮ้ยแม็กกี้เอ้า
ได้หมด
เอ้าแม็กกี้มา
ได้หมด
เดี๋ยวเรา
ถ่ายตอนแต่ตอนดีใจ
เอาสนับสนุนนักกีฬาหน่อยเนี่ย
กูเลยอย่างเดียวนะ
เสือ
พี่เขาซูมยังไงอ่ะ
ต้นเตะ
นี่ท่านี้เท่
ท่านี้เท่เว้ย
เนี่ย
ฉีกขาตรงเป๊ะ
อย่าทำเฉย
เนี่ย
จักว่ะ
พี่เขาซูมไงเนี่ย
ไอ้หมอน่ะหมอน่ะหมอ
นี่ไง
เหมือน 6 โมงแรงอย่างเดียวเลย
น่ะแน่นไปตรงเลย
ทุ่มหนึ่งทุ่ม5 นาที
อ๋อทุกคนใช่ใช่
เนี่ย
สองทุ่ม 10ไป
ไหน
หมดเวลา
2 ทุ่ม 10 นาที
แล้วพี่ล่ะ
เวลานะ
พี่ได้ไม่ยอมถ่าย
นี่ไง
ร้อนเลยวันนี้
นี่ขานี้ชี้เลข8ขานี้ชี้เลข10
เดี๋ยวก่อน
ผู้ขัน
อันนี้ก็ราคาถูกฝั่งนี้เด้ออันนั้นก็ราคาแพงฝั่งนู้น
ก็จานจอดไว้เนาะ
เอา
ก็เป่าไว้นี่
ตั้งไอ้มองตั้งกล้อง
ตัว
มาถ่ายกูตอน
โอ้โห ไหลเลยสวย
ใครไม่หยอดหยอดต้นเหลือหยอดต้นเหลือ
อีกจรวดวิ่งเขาบอกว่า
เตยังไม่ได้ขยับเลยต้นมาแล้ว
ต้นมาแล้วตียังไม่ขยับเลย
เตบอกต้นอย่าแย่งอย่าแย่ง
อย่าแย่งกูสิ
11-4 อุบลได้แต้ม11-5เสีย เปลี่ยนทรง อุบลได้แต้มหมายเลข12อุบลครับ
ไปแดงไปแดง
ไหน
11-6อุบลได้แต้ม